สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม ตอนนี้นะครับแมงกะบี้อยู่ที่อำเภอกุมภวาปีนะครับ อยู่ใกล้ๆแถวๆตลาดนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับแมงกะบี้ก็มากินข้าวมื้อเที่ยงนะครับ เป็นมื้อกลางวันนะครับ ร้านนี้นะครับผมก็ เคยมากินแล้วครั้งหนึ่ง นะครับผม ก็เลยจำร้านได้นะครับ ร้านนี้ก็ทำอร่อยนะครับ นะครับ ผมกินข้าวนะครับที่นี่เสร็จนะครับ ก็จะไป หาคู่รักนะครับ ที่ข้างๆโรงพยาบาลกุมภวาปีนะครับ ตอนนี้เราเติมพลังก่อนนะครับ ทุกคนนะครับ แดดร้อนมากครับ แดดจ้าเลยนะทุกคนนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับแดดจ้ามากเลยครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ผมสั่งไอ้นี่ครับ คะน้าหมูกรอบไข่ดาวนะครับ ทุกคน ก็เดี๋ยวรอเขามาส่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ อันนี้คือน้ำบริการตัวเองคือน้ำฟรีครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะครับผมยังไม่มานะครับ ของเรายังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่า เรามาทีหลังเขานะฮะเพราะว่ามีลูกค้า มาทานข้าวนะครับ หลายคน นะครับผม อดใจรออีกนิดนึงนะครับ ก็เที่ยงนี้นะครับก็ FC นะครับกินอะไรกันหรือยังนะครับ ผมได้คะน้าหมูกรอบนะครับผมคะน้าหมูกรอบไข่ดาวกินที่ อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะครับ แมงกะบี้นะครับคิดว่าน่าจะอยู่วันนี้ อีก1วันนะครับผมนะฮะ ก็คือเราถ่ายคอนเทนต์คู่รักต่างวัยวันนี้ นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าน่าจะเดินทางกลับที่สกล นะครับเพราะว่า งบประมาณเริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับเราก็ต้องเดินทางไปยังที่ ห้องเช่าของเรานะครับ เพราะว่าเรามาเขาเรียกว่าไงมาข้างนอกเนี่ย เราต้องเช่ารีสอร์ท เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันเยอะนะครับทุกคน เพราะว่า งบผมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็กลับไปเริ่มต้นใหม่ที่ห้องเช่าที่อากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับผม วันนี้นะครับขี่รถนะครับแดดร้อนมากครับ ไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมานะครับจากในห้องนะฮะ ว่าจะไปเอาเสื้อแขนยาวมานะเพราะว่า ขับรถไปข้างนอกเนี่ย แดดมันเผาครับดำเลย นะครับผม อ่ะ นะครับเดี๋ยวแมงกะบี้รอนะครับข้าวก่อนนะครับ คือตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ FC รอสักครู่หนึ่งนะครับตามคิวนะครับ โหวันนี้ร้อนมากทุกคนแดดเปรี้ยเลยนะ ก็พอดีรถมอไซค์นะครับมันไม่มีที่จอดนะครับไม่มีร่มนะ แล้วก็จอดหน้าร้านเอานะครับ ก็ขี่ๆไปเดี๋ยวมันก็เย็นนะครับ อ่ะโอเคครับก็เราก็นั่งรออยู่พักหนึ่งนะครับเพราะว่าลูกค้าเขาเยอะ นะครับโอเคนะครับได้มาแล้วนะครับ คะน้าหมูกรอบไข่ดาวไม่สุกนะครับ ก็ผมก็นานๆจะได้กินทีนะครับเพราะว่า อาหารตามสั่งก็อย่างที่บอกเนาะ นานๆกินทีนะครับ อ่ะโอเคครับก็มากินด้วยกันนะครับ FC โอเคมีน้ำซุปให้ด้วยนะฮะ นี่นะครับน้ำซุป โอเคครับกินข้าวด้วยกัน อ่ะโอเคครับ FC ครับตอนนี้ แมงกะบี้ก็นะครับ กินข้าวมื้อกลางวันอิ่มแล้วนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับไปถ่ายคู่รักต่างวัยนะครับ ที่ข้างโรงพยาบาล นะครับกุมภวาปีนะครับ คู่รักขายปอเปี๊ยะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอาชีพที่คู่รัก ทำเป็นประจำทุกๆวันนะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ